สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภสุคนมามื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง กับช่องฝันยังไม่เป็นจริง คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ได้ ปลานิลนึ่งสมุนไพรพี่น้องเอ๋ย กับ ผักหน่อยหนึงเนี่ย ผักกาดขาวผักกะหล่ำหน่อยหนึงกะหล่ำปี กับข้าวเหนียวพี่น้องนี่คือเก่ามาแซ่บๆคือเก่า กินเพื่ออยู่พี่น้องเอ้ยกินคนเดียวคือเก่าแหละอยู่ในห้องนี่แหละบัดนี้ กินอยู่หน้าห้องเลยมันจัดมื้อนี้ มาก่อนสิลงมือก็ฝาก พี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องมาแจ่วบ่มีพี่น้องเอ้ย เลยจังซี่แหละบ้านๆมานี่ คำแรกแหกมันนึ่งปลา นิลสมุนไพรพี่น้อง กับผัก แจ่วก็บ่มีพี่น้อง ฮ้อนคัก ตัวใหญ่เติบเลยพี่น้องปลานิล เสียดายมันบ่มีแจ่ว คักหลาย มา กินด้วยกัน หันหลังใส่แล้วเนี่ย ก็กินด้วย กินข้าวคนละแจ้คนละมุมพี่น้อย หน้าห้องแหละ ข้างหลังเลย มีชุดหนึ่งเขากิน อยู่ด้านหน้าก็มีหลายคน ว่าเป็นเวลาเขาพักเที่ยงพี่น้อง เอามากินข้าวกินน้ำกัน อยู่หน้าห้องแถว หนังบ้านมันหอม เอามือยุบเอา กินเพื่อมีแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ของกินของอยากจักกินอย่างเดียว กินพอแล้วมื้อแล้ววันเนาะพี่น้อง เหมือนตับเขียว เหมือนตำเขียว กินอิ่มแล้วเหรอ โอโม่ อิ่มแล้วเหรอ มา นึ่งปลา
แซ่บบ่
แซ่บ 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 มา มา
แซ่บหลายหลาย
แซ่บหลาย บ่มีของกินกลางเลย ไว้นี่ก่อน
แซ่บ แซ่บหลายหลาย
มา มากิน
กินไม่เป็น กินแล้ว นึ่งปลาเหรอ
นึ่งปลาสมุนไพร
ปลาอะไร ปลาช่อน
ปลานิล
อยากกินต้มเนื้อปลานิลไปเนี่ย น่าจะอร่อย
แต่ละคนแต่ละครอบครัวพี่น้องเอ้ย กินเรื่องกินเรื่องอยากบ่ได้ยากกิน เอากินปุ๊บปุ๊บแล้วพี่น้องเอ้ย บังหัวมันก่อน กินข้าวเขาเรียกอะไรวะกิน
ฮะ
กินข้าวเขาเรียกอะไรวะ
เมซา
เมซา ฮะ เมซาแม่ แปลว่าอะไรอ่ะ
ไปกินข้าว
อืม
กินข้าวไหมอ่ะ มามาถึงได้ซ้ำเอง
ซาแม่ กินข้าว
กินข้าว
แซ่บเนาะ
ภาษาเขียนก็ไม่ใช่ภาษาหรอก
กินคนเดียวจังแซ่บ อะ
ภาษาเขียนก็ไม่ใช่ภาษา เอามีเอามี
อ้าวเอามี
อืม
พูดไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่หมดเลย
เหรอ
พวกเพียงกะเลยนะไม่ใช่พม่า
อืม
บอกว่าพูดพม่าไม่เป็นหรอกเพิ่งมาอยู่ไทยนี่แหละพูดพม่าเป็น
เหรอ
ว่าพูดแบบกะเลยนี่แหละ
อ๋อกะเหรี่ยงกับพม่าไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือน
เออ
ว่าอยู่ ประเทศพม่า ด้วยกันนี่แหละ
อืม
พูดไม่เหมือนกัน อ๋อมีอ๋อมี มาฟังดี
โอ้นัวขนาด ปลาหนึ่งนัวนัว อันนี้ก็กินครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเอาไว้ให้แม่บ้านพี่น้องนะ ยังเอาตัวเล็กอยู่ในห้อง กินคนละครึ่ง เครื่องบินก็แห้งๆหน่อย พอดีทางผ่านมันเลย ทางผ่านเครื่องบิน นอนมาสาย
เอาเลยเรียบร้อย
ฮัลโหล เอออยู่เจ้าเลยแม่
อันนี้เป็นขิงเนาะ
ไม่ใช่
นึ่งปลาใส่ขิง
ไม่ มาดูมาโปเต้นะปาโกเลย
สมุนไพร
เออ ไอ้วัวลูกน้องขัวป้า เบื่อเลยอ่ะหลัวป้ามาป้าเลยหาขอเลย อยู่ว่าป้าดี เออป้ามาบ้านเราปลาชาเปียนะ ก็ปลาชาเดี๋ยวอยู่ เออแกหาแกมึงเอามามันมาบ้าง เออ โอ้ปลาตัวนึงกินคนเดียว
เออก็บายไป ถ้าตั้งใจกินนะไม่พอแล้วเนี่ย
เออ
อันนี้กินแบบย่อมๆ เอาไว้ให้ แม่ลูกอ่อนด้วยครึ่งหนึ่ง
อ๋อจะเก็บไว้ให้ลูกออ
ถ้ากินหมดเดี๋ยวเขา ถ้ากินหมดเดี๋ยวเขาจะไม่มีไอ้กับข้าวกิน
โอ้กี่โมงเนี่ยว่าลูกออก็
มันไม่กินมันกินมอนี่หึหม้อแตกแน่
เออ เออ
กินมอนี่หม้อแตกแน่
อืม
หมดเต็มไม่เต็มไม่รู
นี่มาแพ้เนาะ
้
แพ้เกอ นอกหัวตัวนึงไว้ยี่นี่ตอมเลอเลยอ่ะ
อ้าวพี่น้องอิ่มแล้วไปอิ่มน้ำสำราญพี่น้อง ไปละ สำหรับคลิปนี้ก็ซึ่งมีอะไรพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง สิ่งหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สบายดี